ก็เย็นจอยจอย
อ๋อบาด
ก็เย็นแน่เฮ้ย
ลองมันกัดเจ้าเด้อ ลองมันกัดเจ้าเด้อ
ก็เย็นแต่วะเนี่ยก็เป็นหมื่น
ลองมันกัดเด้อยาย
อะไรครับ
ๆก็เป็นหมื่นๆ
เกี่ยวอะไรครับ
โอ้ย
อืม
โอ้ยหอตะปุ่มตะปำเว้ย
ยังไม่เห็นเลย มา
ผู้จัดการจกรศูนย์วิทยาเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ยังเอาตัว
กัดเลยบ่นั่น
กัดคู่แล้ว
เลย
กัดแล้วว่าหันเนี่ย
เฮ้ยกัด
กูระซีดเบิดมือคู่กูละ
ไว้กัดบ่มันเว้ย
เว้ยแต่ เอาล่องเบิ้งบานพ่อคือคู่บ่เอา
แล้วมัน เอาเอาวางไม่เจ้าสิคู่ญาติเจ้าตีคู่ข่อยบ่ปลอดภัยแล้ว อยู่พุ่นข่อยก็ถือเกือบถึงไม่แล้ว
เอาล้วง
อ่ะเรื่องเข้าไปค่ะ
เกือบพัก
ห้ามมองนะลูกหันหน้าไปทางอื่นเอาเอาลงแค่
เอา
จับจับแขนไว้พร้อม
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว นิ้วบ่ลงไปนะคะกันไว้ค่ะโอ๊ยปวดเหี่ยวเฮ้ยเอาไม่โดนหรือยังนี่โอ้ย
เจออะไร เจออะไรลูก เจออะไรเจอ
อย่ากำเด้อมันสิกัดเด้อ
เจอยังไหสวรรค์น่ะเจอยังเจออะไรลูก
กัดนะ
เจออะไร
จะไปกำคอมันกัดเจ้าเด้อ
เจออะไร มีอะไรฮะเจอไหมลูก
เฮ้ย
ไม่เจอ
มา
อ้าวลองดูสิลองดู
อ่าอ่าลองลองล้วง
ใครล้วงแล้วนั่งลง นั่งลงรอ
นะคะค่อยไปปรึกษากัน
โอ้ยยังแยก แยก อ่ามือลงไป
ว่า
นั่งรอเลยนั่งรอ
สรุปแล้วมันคืออะไรอยู่ในไห
เอา
ไม่ต้องกลัวอะไร
เอา เอาแล้ว เอา
ไม่ต้อง
อ่าไม่ผ่านเด้อไม่ล้วงอ่ะ
เอา เอา
ไม่ล้วงไม่ผ่าน
อ่าไม่ได้กลับบ้านนะ
ไม่ได้กลับบ้าน ได้มาซ่อมคนเดียว
เออไม่ซ่อมคนเดียวนะ
อ๋อ
ยังบอลหอดใจอยู่แขนบอลลงอยู่
ผมสามเหลือง
เจ้ายักเจ้ายักกำมันได้มันสิกัดเด้อ
เดี๋ยว ก็มา
อะไร เจออะไร เจออะไรอุ๊ยยังไม่เจออะไรเลย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันดู
มันมีลักษณะยังไง
มันถูกอะไรยังไง
แบบไหน
มันเป็นยังไง
ไม่รู้
เอ้า
อ้าว
ล้วงไปล้วงใหม่เลยถ้าไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้ว่าทำไมไม่ตอบปลาไหลปลาไหลมันเป็นแบบว่า
แล้วมันสิมีแตะปลาไหลล่ะเจ้านั่น
อย่าบอกอย่าบอก
เอามือลงไป
มันคือปลาไหล ค่อยๆล้วงนะ อย่าล้วงเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันหอดใจอยู่
อืมยังไม่ถึงเลย
อ่า
ล้วงให้สุดแขนเลยนะคะล้วงไปสุดแขนแล้วค่ะ
อ่าไม่ผ่านเด้อได้มาซ่อม
ลงไปให้สุดเลย
ได้มาซ่อมเด้อ
เอาแขนลงไปอีก
อย่า
ยังไม่เจออะไรเลยล้วงให้สุดเลยค่ะ
เห็นไหมคุณครูบอกถ้าไม่ล้วงแล้วไปได้ซ่อมเด้
ไม่ผ่านได้มาซ่อมเด้ ได้มาซ่อมเด้คุณครู
ล้วง
เออ
ไม่อยู่ได้ป่ะนี่ซ่อมของ
อ่า
ล้วงให้สุดแขนเลยนะ
ใครล่ะบ้าน
เอาแล้วบัดนี้กูกับพี่เทอมกันเด้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ้านมือไปหอดใส่เดี๋ยวเจ้าอยู่ปากกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปาก
คะ
อ้าว
ไห้เลยเหรอมือเจ้า
ถ้าตอบถ้าตอบไม่ได้ไม่ผ่านเด้
อะไร มันถึกกี่อย่าง
ถึกแล้ว มันถึกแล้ว
มันถึกอย่างมันถึกแล้วเมื่อกี้มันถึก
ถ้าตอบไม่ได้ไม่ผ่าน
มันถึกแล้ว
แมนบ่บ่แมนงูบ่เอาเบิ่งอีกดูถ้ามันกัดมือแต่มันหูโอ้ย
แต่ปลา
เด้อ
ให้สุดแขนเลยลูก สุดแขนเลย
ล้วงเข้าไปให้สุดเลย
สุดแขนเลย
จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร
สุดแขนเลยลูก
อย่ากะกำแห้งเด้มันสิกัด
มันเป็นจังซี่มีปีโป้เนี่ยเลยบอก
เฮ้ย
มันเหมือนก้อนไม้อ่ะ
เออ
เอ๊ะมันหยังน้อมันนะ
มันเหมือนไม้อ่ะ
เออครูบ่ได้เอาใหม่ใส่เด้อให้สิเอาใหม่มาใส่
ไม้นิ่ม
เอา
ๆไม่อีหยังไม่นิ่มๆ
เอา
มันเหมือนไม้นิ่ม
ไม้นิ่มๆมีอยู่บ่ไม้มันสิกัดเด้อเฮ็ดหยัง
อยากเล่น
เจ้าอย่ากำมันแห้งเด้
ไม้ ไม้ ต้องมีปี
บ่มีไผสิเอาใหม่มาใส่
จับจับดู
เฮ้ยจับจับดูกันมากหลาย
เป็นยังไงกันบ้าง
กัดหูกันล่ะ
อะไรวะ
ลงไปให้สุดสุดแขนเลยลูก
อะไรวะพญานาคน้อยอะไรนะ
พญานาคนี่
มันเหมือนอะไร
ๆเพื่อปากแบบนั้น
ทางโคกปะเนี่ยมันจะ
ทานทุก
มาเดี๋ยวค่ะกลับมามันสิกัดเจ้าเด้อจะจะกำหัวแห้งเด้อสิกัดเด้อ
อหย่างวะ น้ำเนาะ
จับเบาๆ
สิตอดเด้อ
จับเบาๆ
จะอย่าไปเห็นมันเด้
แค่ล้วงห้ามก
มีแต่คนว่าใหม่วะ
บ่มีใหม่ดอกไผเสียใหม่มาใส่
ไม่ใช่
ไก่วะเกี่ยวมาแล้ว
มันคืออะไร อันคืออะไร
ำคางคกแน่นอน
อย่ากำแห้งเด้อมันสิกัด
บอกชัว
ชัวชัว
ชั่วกับมา
มาจะใส่เนาะบักทั่วกับบักทั่วกับมากับบักทั่วคู่กับไปตำละตัวฮะโอ้โหอย่าเห็ดแห้งเลยมันสิตาย
บักทั่วก็มา
มันสิกัดเจ้าเด้ตัวหยังบูบูบ่จักมัน
คือจับโดนให้จะบีบคอมันเด้
เจ้าคือจับโดนเนี่ยมันสิตาย มันสิตายเด้เฮ้ยหมู่ก็สิบ่ฮู้เด้เจ้าจับโดนปานนี้มันจะบ่ตายคามือเจ้าซะบ่เฮ้ย
อหย่างวะมันเป็นน้ำน้ำ
โอ้
อืม
อ่า
นั่นตัวน้ำน้ำก็มาเอาที่ละเจ้า
รอบรอบนี้ได้น้ำมา
อืมไม่ใจเพิ่นสิเอามา
ต้นกล้า
ลงให้สุดแขนเลย
ต้นกล้าหันหน้ามานี่นะลูก
เจ้าคืออันนี้ค่ะแค่
มันนิ่มๆไหม
จะอย่ากำนั่นเด้จะไปกำมันเด้มันสิตาย
เก่ง
เป็นที่แกงน้ำไหม?